ต่อนะครับผมก็นะครับวันนี้นะครับผมบ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นำวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนนะครับสุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามนะครับ ตำบลโพนาแก้วอำเภอโพนาแก้วนะครับจังหวัดสกลนครนะครับนำมาให้ชมนะครับเป็นวัดจัดสร้างนะครับรุ่นนี้คือเป็นรุ่นพระปัทยะนะครับรุ่นปราบมารนะครับเคย พูดประวัติให้ฟังแล้วนะครับคือจัดสร้างก็572องค์นะครับผมทำบุญมานะครับผมทำบุญมาก็บอกไว้แล้วว่าคือได้ทำบุญมานะครับ ทำบุญมาแล้วก็ จำนวนหนึ่งนะครับใครที่อยาก จะมาเปิดแบ่งปันนะครับผมปกติแล้วไม่ค่อยได้เปิดนั่นเท่าไหร่ มาเปิดแบ่งปันนะครับเปิดแบ่งปัน นะครับใครที่เห็นนะครับใครที่เห็นนะครับ ราคานี้นะครับก็อยู่ในช่วงปี ถึงปี67ผมให้นะครับใครมาเห็นช้านะครับ ก็องค์นะครับผมทำบุญมานะครับผมได้บุญแล้วนะครับผมมาเปิดนะครับแบ่งเบาๆนะครับแบ่งนะครับ ทุนเลยครับ นะครับผมแบ่งกันนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระปัทยะนะครับพระปัทยะเป็นพระประจำนะครับเป็นพระประจำวัดของวัดพุทธโมกพารารามนะครับเป็นเนื้อรวมแร่นะครับจัดสร้างเมื่อปี 2566 นะครับอายุ 72 ปีนะครับเป็นรุ่นปราบมารนะครับข้างบนนะครับข้างบนคือณนะครับณเศรษฐีนะครับบางคนก็เรียกณเมตตานะครับคือณเศรษฐีณเมตตาก็ตัวเดียวกันนั่นแหละอุปัฏฐยะนะครับปราบมารนะครับปราบมารรุ่น ปริวาสนะครับสกรรมนะครับกรกฎาคมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับกรกฎาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับผมปริวาส ก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับ นำไม้ผมบูชามาครับทำบุญกับวัดมานะครับทำบุญกับวัดมา แล้วก็มาเปิดนะครับใครอยากจะแบ่งบูชานะครับแบ่งนะครับเท่าทุนนะครับ ออกค่าส่ง50 บาทนะครับองค์ละ300นะครับผม เปิดแบ่งปันกันนะครับ ใครที่เข้ามาครับอยากได้พระรวมแร่ในที่ราคาเบาๆนะครับก็ แบ่งให้นะครับในราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปัน ถือว่าคนที่มาติดตามผมนะครับก็จะมีฟอร์มเดียวกันนะครับผมฟอร์มเดียวกัน บางทีผมก็นั่นนะครับเป็นฟอร์มแบบนี้ด้วยนะครับก็สวยทุกองค์นะครับสีประจำจังหวัดคือสีฟ้าครามนะครับสีฟ้าครามนะครับผม นะครับผมก็มีจำนวนหนึ่งนะครับใครที่เห็น ก็ทักมานะครับ ID Line นี่ครับผม ID Line นะครับผม ID Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับค่าส่ง50 บาทนะครับแล้วก็ จำนวนองค์พระก็ราคาเท่าทุนนะครับจะเปิดแบ่งปันนะครับราคาเท่าทุนครับ ที่แบ่งเพราะอะไรทำไมไม่เก็บไว้เองผมเก็บไว้นะ ผมอธิษฐานว่าพระหลวงพ่อเหลือรุ่นผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะผม ทำบุญมาผมได้บุญแล้วนะผม ยกมา100 องค์นะครับผมยกมา100 องค์ ยกมา100 องค์นะครับ200 องค์ตอนนั้น กับพี่สาวนะครับผมกับหลายๆท่านด้วยครับยกกันมานะครับผม100 องค์นะครับสำหรับผมคนเดียวนะครับ ประมาณนะครับใครที่เห็นนะครับ ใครที่พลาดนะครับว่าอยากได้พระรวมแร่บูชานะครับเด็กแขวนหรืออะไรนะก็ได้ก็รุ่นนี้นะครับผมราคานะครับ ตามที่ผมพูดไปครับราคาวัดนะครับ ได้บุญมาแล้วนะครับอยากเปิดแบ่งปันนะครับ พระนะครับผมก็แขวน องค์นี้นะครับองค์เดียวนะครับ แล้วก็จะมี <laughs> อุบัติ สมเด็จองค์ปฐมนะครับนี่ครับ องค์ประจำตัวนะครับภูมิใจมากนะครับผม ปี64ด้วยนะ <laughs> คุณฟูนะครับผมแต่สร้างปี61นะครับผม เทหล่อปี61นะครับเราต้องดูผิวด้วยนะครับโอเคนะครับยังไงก็มีอะไรแอด ID ไลน์มานะครับนางพญานะครับอุปัทยะนะครับรุ่นปราบมารนะครับรุ่นปราบมารนะครับจัดสร้างจำนวน572องค์นะครับมีจำนวนหนึ่งนะครับโอเคนะครับ รายการนี้นะครับถ้าเกิดใครมาดูย้อนหลังนะครับ ราคานะครับไปถึงนะครับ ก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะมาประกาศอีกทีนะครับว่าจะขยับตอนไหนนะครับเพราะว่าผมจะเปิดเผื่อแบบว่าคนบูชาไปแล้วก็ผมจะปิดนะครับปิดหมายถึงว่ายังไม่ขยับนะครับจะเปิดขยับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับแบ่งปันในราคาบัตรได้บุญแล้วนะครับผม องค์นี้สวยนะ สวยเหมือนกันองค์เนี้ย นี่นะครับผม มาชมเปิดให้ชมนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นฟอร์มนี้เยอะนะครับฟอร์มนี้เยอะใครที่นั่นนะครับแล้วก็ นี่ ฟ้าคาเมืองสกลนะครับ พระปัทยาเป็นพุทธคุณพูดถึงนะข้อจากวานนะครับแล้วก็คนที่ดวงตก <laughs> ดวงตกนะครับผมนี่แหละครับผมดวงตกนะครับ ผม คนที่ดวงตกนะครับหรือนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับความจากวานเหมือนกันนะครับผม มวลสารรวมแร่นะครับมวลสารรวมแร่นะครับช่อต่อช่อนะครับช่อต่อช่อนะครับผมก็ นำมาแต่ยังไม่แก่แร่เหมือน61นะครับแต่คำว่าแก่แร่หมายถึงถามว่ามีแร่เหมือนกันไหมชนิดเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นช่อต่อช่อมานะครับบางทีก็การที่ จะทำอะไรนะหลวงพ่อก็คิดสูตรค้นพบสูตรใหม่ๆท่านก็แปลธาตุออกมานะครับอย่างเช่นทองยุนกนะครับปี61กับ66ยังไม่เหมือนกันนะครับแต่ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับใครที่อยากบูชานะครับพระรวมแร่ราคาเบาๆนะครับราคานี้เป็นถึงปี67นะครับ มาดูย้อนหลังนะครับผมให้สิทธิ์คนดูย้อนหลังด้วยนะครับว่าถึงปีไหนนะครับผม67ครับ ใครที่นั่นนะครับโอเคนะครับมีจำนวนหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวต่อนะครับต่อ EP นึงนะครับ